สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ กับหมวดเสื้อยืดผู้หญิงแขนสั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ หมวดสินค้าราคาประหยัด 45 โล ราคา 3,400 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 200 ถึง 250 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 14 บาทจ้า ลูกค้าจ๋า อ่ะลูกค้าจ๋าอีกแล้ว ลูกค้าจ๋าอีกแล้ว เมื่อกี้เราโปรโมชั่นเลกกิ้งตอนนี้เราโปรโมชั่นเสื้อยืดแขนสั้นค่ะลูกค้าจ๋าปกติราคา 3,400 บาทวันนี้เราไม่ขาย เดือนนี้เราไม่ขายนะลูกค้าจ๋าลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ รับไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าในราคา 2,500 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนเหลือเพียง 10 บาทเท่านั้นจ้า
ป๊าดพี่นางต้นทุน 10 บาทต้นทุน
ยังไงคะ 10บาท
10 บาทค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
10 บาท ค่ะ คุ้มมาก
A ด้วย
เกรด A ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอแต่ว่าหมวดนี้ปกติขายดีอยู่แล้วยิ่งโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าขายดีขายดีค่ะลูกค้าจ๋ารีบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงคะ ค่ะ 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 อ่าฮะ
รีบเลยใครที่เล่นประจำใครที่อยากทดลองขายลูกค้าจ๋ารีบเลยนะสำหรับสมาชิก
ใช่ค่ะ ค่ะ
2,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า
ป้า ลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดแน่นอน ลูกค้าจ๋าวันนี้เราจัดให้ยั่วๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการโปรโมชั่น อยากดูสินค้าหมวดไหนนะคะ ลูกค้าจ๋าสอบถามเข้ามาได้ พูดคุยเข้ามาได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้ากันอีกรอบช่วงเช้าวันนี้กี่ท่านแล้วจ๋า
15 ค่ะ
15 ท่านลูกค้าจ๋ามาเรื่อยๆค่ะ
15
ลูกค้าจ๋ามาค่ะ ลูกค้าจ๋าเราจะพาไปจั่วต่อนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
รายการต่อไปนะคะ ลูกค้าจ๋าฝากติดตามด้วย เป็นชุดแฟนซี ชุด costume ชุดแฟนตาซี ชุดมายากล ชุด costume เด็กนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะโปรโมชั่นอีกหรือเปล่า
อ่าฮะ
จะโปรโมชั่นอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบฝากติดตามค่ะลูกค้าจะฝากติดตามแต่ว่าหมวดนี้สุดคุ้ม
ค่ะ ไม่ทราบ อ่าฮะ ค่ะ หมวดนี้ค่ะ สุดคุ้มคุ้มมาก
คุ้มมาก คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีค่ะ
เหมือนแอคโค
โอ้
เหมือนแอคโคพูดตามลูกค้าจ๋าจากต้นทุน14
แอคโค ค่ะ
บาทว่าถูกแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมต้นทุน14 บาทบาทนี้ลดเหลือต้นทุน10 บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน10 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ 10 บาทลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า10 บาทยั่วๆลูกค้าจ๋าตัวละ10 บาทลูกค้าจ๋ามีที่นี่ที่เดียว
ป๊า ด
มีที่บัคที่เดียว ลูกค้าจ๋าต้นทุน10 บาท เป็นเสื้อยืดแฟชั่นผู้หญิง ลูกค้าจ๋าแฟชั่นผู้หญิงเน้นแขนสั้น ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ไปลอยกระทงคืนนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ไปฮาโลวีนไปปล่อยผีคืนนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ได้เลยลูกค้าจ๋าเป็นหนูนะพี่นางถ้าหนูอยู่แถบใกล้เคียงแถวนี้
ค่ะ ยังไงคะ โอ้โห
หนูมาเลย วันนี้ลอยกระทงค่ะมีงานค่ะพี่นางขาสามารถเอาไปเทดำได้เลยนะ
มาลอยกระทง ค่ะ ค่ะ
3 ตัวร้อยลูกค้าจ๋า 3 ตัวร้อยต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว10
ป๊าด ค่ะ
บาทค่ะลูกค้าจ๋าดู
10 บาทค่ะป๊า
สวยๆแบบนี้ยั่วๆแบบนี้เสื้อยืดใครก็ใส่นะ
ด ค่ะ
ซื้อง่ายขายดีค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับงานเสื้อยืดของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแฟชั่นด้วยนะคะลูกค้าจ๋าดู
ค่ะ ค่ะ ป๊าดลูกค้าจ๋า
ป้าดงานปัก ลูกค้าจ๋างานปักต้นทุน10 บาท
อ่ะ 10 บาทลูกค้าจ๋าป๊า
10บาทค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกนะคะ
ดค่ะอ่ะ
วิสวยอะพี่นาง
แนะนำลูกค้าจ๋าแนะนำถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ปกติต้นทุน 14 บาทเราว่าคุ้มแล้ว ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเหลือเพียง 10 บาทเท่านั้นต่อตัวลูกค้าจ๋าเหลือเพียงต้นทุน 10 บาทเท่านั้นต่อตัวลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยเด้อสำหรับราคานี้หมดแล้วหมดเลยถ้าหนูเป็น
ค่ะ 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 คะ
ตุนไว้สัก10-20 กระสอบลูกค้าจ๋ามันคุ้มมาก
ใช่ค่ะ คุ้มมาก
ปกติขายดีอยู่แล้วนะหมวดนี้ยิ่งเป็นราคาประหยัดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
3,400 วันนี้มีโปรอีกค่ะลูกค้าจ๋าเหลือ
ค่ะ
2,500 บาทเท่านั้น
ป๊า ด
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีสันไม่ต้องถามหาไม่ต้องพูดถึงลูกค้าจ๋ามีมาทุกสีเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแขนสั้นอาจจะมีแขนสาแขน
ใช่ค่ะ แคนแคนแคนนะคะ
อาจจะมีแขน
ผิดคีย์ผิดคีย์ไปนิดนึง
โอ้ยผิดคีย์ ลูกค้าจ๋ายังคงเน้นเป็นแขนสั้น แต่อาจจะมีเป็นแขนสามส่วนมาบ้าง แฟชั่นค่ะแบบเด้อคอกลมคอวีคอโปโลคอปาดหน้าปาดหลังปาดซ้ายปาดขวานะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมาหมดเลยเด้
ใช่ค่ะคะมาหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายมาก
อ ค่ะ ค่ะ
ขายได้ทุกกลุ่ม
ค่ะ
ใส่ได้ทุกกลุ่มค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้ลูกค้าอาจจะเป็นนักเรียนอยู่นักศึกษาอยู่สามารถเอาไปขายได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าลูกค้าอาจจะเป็นกลุ่มแม่บ้านแต่ว่าเอาไปขายให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็ขายได้พี่นางจ๋าสุดคุ้มใครๆก็ใส่เสื้อยืด
ค่ะ ได้ค่ะ ยังไงคะ ป๊า ดค่ะ
ถามหน่อยบ้านเรามีกี่ตัว
กี่ตัว
เสื้อยืด
เสื้อยืดพี่ว่าไม่ต่ำกว่า 20 ตัวป๊าดลูกค้าจ๋า
ปาดนับไม่ถ้วน ใช่ค่ะพี่นางค่ะใครๆก็ใส่ใครๆก็มี
ลูกค้าจ๋าสวยมากน้ำใส่ได้ไหม
เอาสวยพี่นาง คือสีแป่นแท้ อันนี้ของพี่นางผิดฝั่ง
อ่ะ อุ้ยน่ารักผิด
ผิดฝั่ง
เราต้องย้ายฝั่ง
ใช่เราต้องย้ายฝั่ง
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสนใจกระสอบนี้ CF ให้เร็ว CF ให้ไว ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเรารับไปเลย 2,500 บาท ลูกค้าจ๋า Tom and Jerry 10 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ทอมแอนเจอรี่ก็มา
10 บาทป๊าด
ของหนูมันจะเป็นลีลาคุมะ
ยังไงคะ
น่าจะเป็นลีลาคุมะนะคะ
อ่ะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะคละไซส์นะคะ S M L มีคละเคล้ากันมานะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สุดคุ้มมากลูกค้าจ๋าเสื้อยืดต้นทุน 10 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ราคา 3,400 บาทสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ รับไปเลยในราคา 2,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว 10 บาทค่ะลูกค้า ค่ะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะอุ้ยอยู่นี่โคอยู่นี่โคค่ะลูกค้าจะอยู่นี่โคเรื่องแบรนด์ไม่ได้ดูให้นะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปคัดแยกดูอีกทีหนึ่งนะคะอุ้ยสวยพี่นางจ๋า
ยังไงคะ เอา ค่ะ ค่ะ สวยอ่ะลูกค้า
สวยๆเลย อะไรโอ้ยลองสะตื่นลองสะตื่นเลยอ่ะ
กลัว แย่งกันแล้วบัดทีเนี้ย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆอุ้ยสวยพี่นาง
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
เอาคือเท่แท้เอาคือเท่แท้
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ CF เลยค่ะ CF ให้เร็ว CF ให้ไวลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเรา 2,500 บาทลูกค้าจ๋า สมาชิก 2,500 ค่ะลูกค้าจ๋า
ปอด
สมาชิกต้นทุน 10 บาทค่ะลูกค้าจ๋าไม่สมาชิกต้นทุน 14 บาทจ้ะลูกค้าจ๋าชอบแบบไหนคะลูกค้าจ๋า CF ได้เลยลูกค้าจ๋าเน้นย้ำกันอีกรอบสินค้ามีจำนวนจำกัดกัดกัดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ว่าอุ๊ยพี่ชอบจังดูรีวิวแล้วสวยจังอยากได้พี่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกลูกค้าสามารถซื้อสินค้าโปรโมชั่นรวมกันให้ครบ
ค่ะ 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 ค่ะ
20,000 ได้
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกเลยหรือว่าหมวดนี้น่าจะประมาณ
ค่ะ ค่ะ 2,500 2 อ่ะฮะโอ้ย
8 กระสอบ 8 กระสอบ ถูกไหม
ถูกบอ 8 2 16
ไม่ถูก 16
7กับ8 9กระสอบอะ ประมาณ
เอาประมาณ
เอาประมาณนั้น
8ประมาณ8 9ลูกค้าจ๋าประมาณ8เอ้ย
อ่ะ 8 แปด
8กระสอบถูกแล้ว8กระสอบถูกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อได้เลย8 กระสอบลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกของบัคเลยจากปกติ8กระสอบคูณ
โอ้ย ค่ะ ค่ะ
3,400 อ๋ออันนี้มีลูกค้า F อ่ะ
ลูกค้าจ๋า อะไรนะคะ
โอเคค่ะนี่มีลูกค้า F แล้วนะพี่นานานะคะพี่นานานะคะลูกค้าจ๋าอ่ะและอันนี้ตัวนี้มีลูกค้า F แล้วนะคะปรบมือ อ่ะกระสอบนี้เป็นของคุณพี่นานานะคะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆยั่วๆลูกค้าท่านใดที่พลาดไม่ต้องเสียใจค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องเสียใจเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่ง
พี่ ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
กันทั่วประเทศเลยจะส่งกันทุกพื้นที่ค่ะลูกค้าจ๋าสมาชิก
อ่าฮะ ค่ะ สมาชิกอ่ะสมาชิกก็สมาชิกค่ะ
ก็สมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าจ่ายยอดเพียง 2,500 บาท 2,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าและแล้วกระสอบนี้ก็มีลูกค้า CF นะคะของคุณพี่นานานะคะลูกค้าจ๋าขอบพระคุณลูกค้าที่
อ่ะ
CF นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดไม่ทันกระสอบนี้เรามีกระสอบใหม่นะคะคุณภาพเกรด A เหมือนกันไม่ต่างกันค่ะลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันนะคะสมาชิกได้โปรโมชั่นเหมือนกันนะคะจำนวนตัวก็เท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะอุ๊ยอยู่นี่โอ้ย
ค่ะ เอาตัวเองทิ้งทำไม
ทำไมหยิบตัวเดียวกัน
อ่ะ
Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋า
ก็เมื่อกี้ตัวเองทิ้ง อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็
อุ๊ยมิกกี้
คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือนะคะ ให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีนะคะ อันนี้เราประมาณการเนาะอุ้ยมิกกี้เมาส์งามแท้นี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อยืดผู้หญิงเน้นแขนสั้นนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ หมวดสินค้าราคาประหยัดนะคะ 45 โล ราคา 3,400 บาทค่ะ จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 200ถึง250 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ 14 บาทนะคะ แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกาของเรานะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะคะ ลูกค้าจ๋าจากปกติราคา 3,400 บาทค่ะ ลดเหลือ 2,500 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนเหลือเพียง 10 บาทเท่านั้นจ้า
ค่ะสำหรับสมาชิกสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามมีหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ